ครับผมสวัสดีครับเจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ในวันที่ สิบสองกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ครับ มื้อนี้อยู่อุบลอากาศหนาวครับพี่น้อง เย็นแห้งครับตอนนี้ครับ ประมาณ อ่า ยี่สิบองศาครับ ประมาณสิบเก้าองศาหรือยี่สิบองศาโดยประมาณครับผมนี่ครับ โอเคครับ นะครับ ครับมื้อนี้ผมสิพามาเอาวาวลงนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับสอดแจ้งครับทั้งวาวและทั้งธนูเลยครับผม ครับ จะไล่มีนะครับ ครับ เดี๋ยวสิพาไปเอาวาวลงครับ ลั่นธนูก็ดังทั้งคืนเลยครับผมนี่ครับตัวสีเหลือง ครับ สำหรับวาวตัวนี้นี่เมื่อคืนนี่ผมก็ล่อง โอ้ ดีครับเมื่อคืนวาวตัวนี้ล่องขึ้นเทศเดียวเลยครับ แบบบ่ได้แต่งเลยครับผม บ่ได้แต่งเลยครับ ปล่อยเชือกกับประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับเมื่อคืนนี่ผมปล่อยยาวไว้เลยย่านวาวย่านลมมันเบิดครับแต่ลมนี่ค่อนข้างจะเสมอดีมากครับ เต็มสิบให้สิบเลยครับลมตอนนี้ หายากครับลมแบบนี้สวัสดีครับลมแห้งบ่ครับสุดๆครับผม นี่ครับ วาวร้อยห้าสิบเส้นครับแต่ใส่เสือกเบอร์สามเบอร์สามมิลเลียนครับ ครับ นะครับ บ้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ครับ นี่ครับ เทศเดียวครับผมแบบว่า บ่มีเอียงเลยครับ สนุกกะดังทั้งคืนครับ ขั้นร้อยห้าสิบเส้นครับ เฮ็ดจังไดครับสนุถึงดังเบิดคืนครับผมแนะนำนะครับว่าให้ใส่ ไนลอนแท้ตาเรือใบครับผม ครับ ตัวนี้ขั้นร้อยห้าสิบเส้นใส่ ไนลอนแท้ตาเรือใบเบอร์สิบสองนะครับ ครับ ลั่นทั้งคืนครับผม ครับนิ่งครับ นิ่งครับตัวนี้ภาพโดยรวมอาเต็ม สิบผมให้สักเก้าไป ให้สักเก้าเก้าเก้ามินมิน <laughs> ครับกันเว้าภาษาแบบว่า คนเล่นวาวนะครับเนาะ ครับ ลมมันคือไปแต่ทาง เดิมครับ <laughs> นี่ครับขึ้นดีครับ นิ่งครับนี่ถ้าให้มึงเลยว่านิ่งนิ่งอีหลีครับตัวนี้ถือลมแห้งแห้งนิ่งครับ จุฬาสูตรนิ่งครับผม โอเคครับสำหรับว่าวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลกับแบงให้พี่น้องทั้งจังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปเล่นครับ ไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์นะครับเนาะ วัฒนธรรมว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ เบิดคุนี่เบิดถังนี่สี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับเมื่อคืนผมปล่อยไปสี่ร้อยเมตรครับ ครับ มาครับเดี๋ยวผมจะดึงว่าวขึ้นไปข้างบนนะครับบาดนี้ โอ้จูบครับโอ้ ลมมือแห้งเลยวะ ไปเดี๋ยวขออนุญาต อ่ามัด เสือกใส่ คุถังนี้ครับ อย่าดึงบอยู่นะครับ คันใส่เบอร์ สองจุดห้า นี่ก็เสียวขาดอยู่ครับ เพราะว่าวาล์วตัวนี้ผมอยากดันไปอีกแข็งเลยครับเพราะว่าไวเลนล่มแห้งโดยเฉพาะเลยพี่น้องมันขอมาช่างเจ๋งขายสนูจักบาทครับผม กำลังเอาลงคือกันครับโอ้ ครับช่วงนี้ผมงดรับงานอยู่นะครับช่วงนี้ครับผมอู้จูบเถอะวะ อู้ อุ้ย ปวดมือชิบหายดิ อู้ลงมือเหี้ยงเถอะวะ อ้าอุ้ย โอ้พี่น้องเจ็บมือชิบหายเลย โอ้ยแต่แต่แต่ขออนุญาตว่างกล่องนะครับเจ็บมือ พอ จูบชิบหายเลย ผลครับตัววาวดีครับไอ้จริงครับสวัสดีครับผม โอ้ยแก่ยากขึ้นมากุ้งใหม่กุ้งหน่อยก็ได้ กำลังเกลี่ยเสือกครับเพราะว่า <laughs> ผมมัดใส่กกนิดหน่อยนึงครับเมื่อคืนเพื่อให้ เพื่อให้วาล์วมันยืดหยุ่นนะครับ โอ้จูบจูบจูบ เต็มสิบให้สิบเลยครับลม โอ้ โอเคครับนี่ครับ จุฬาสูตรเปิดช่องครับ สูตรนิ่งครับปะ เดี๋ยวผมจะพาดึงวาวขึ้นไปข้างบนครับ เพื่อฉีไปมัดอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็จะปูก็จะดึงลงให้มึงนะครับ อีก ขั้นตอนหนึ่งครับผม โอ้ มื้อนี้หนาวครับ ผมแม่นครับ อุบลหนาวครับ ตอนนี้หนาวครับ ครับ โอ้พระเพิ่นก็มาบิณฑบาตครับ สวัสดีครับพี่ชัยวัฒน์ครับผม นี่ครับ เพิ่นจนจะเมื่อวัด <laughs> ครูบา ลมคือเปลี่ยนทิศครับ บ่เปลี่ยนมาไหนนะครับนิดๆครับผมธรรมดาปกติครับ ครับสนูดังดีครับช่างจริง ครับ ครับ แต่ลมอยากแต่ลมอยากมาฟังนี่จักหน่อยนะครับฟังฟังมือผมฟังนี่ เศร้าสีหนาวเนี่ยจักหน่อยสร้างเจ๋งครับผมโอ้เจ็บเจ็บ อีละ ปิดเพลงปิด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  โอ้แบบจูบครับ ปิดปิด ปิด ครับ ลมมันคือไปแต่ทางเดิมทางเดิมนี่คือไปทางใดครับ มันก็ปกตินะครับผมก็เรียนว่าทางนี้มัน มันก็ไปทางนี้นะครับ <laughs> ลมแต่อาจจะจะเปลี่ยนทิศประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณนี้บ่ได้เปลี่ยนหลายครับ ลมจะมาอีกบ่ครับมันก็มาทุกมื้อนะครับอยู่อุบลตอนนี้ <laughs> ครับกันถามเนาะ ครับอุบลนี่มีลมทุกมื้อครับ อาทิตย์ มีมานี่ประมาณสองอาทิตย์รวดแล้วครับ แต่จะมีประมาณแรงๆครับผม ดึกๆนะคันไผอยากแล่นก็ต้องแล่นดึกๆครับผม ครับบรรยากาศ น่าจิบกาแฟครับโอ้แม่นครับเมื่อกี้ผมกินเว่มาแล้ว มามา เพื่ออะไรนี่ ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาเอาไปผูกไว้บางนั้นนะครับไป ตามมาเลยครับ เออเออเอออู้เจ็บมือ พี่น้องครับ เดี๋ยวให้พึ่งให้พึ่ง ครับ โอ้เจ็บมือครับผม ครับอยากได้เรียน ล้านปล่อยแบบอยู่บ้านครับ <laughs> นี่ครับสภาพตัววาว นิ่งครับตัวนี้วาวนิ่งเลยครับจุฬาตัวนี้นิ่งเลย ครับผม โอเคครับ <coughs> สำหรับใครเข้ามาแล้วถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะสาววาวลงนะครับตอนนี้ครับผมเดี๋ยวมาติดตามครับ มา นี่แหละ สมมติสมมติแบบว่ามันมีเสียงตุ๊ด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 ขึ้นมา ให้ปัดหน้าจอดันขึ้นได้เพราะว่าไอ้ตั้งนาฬิกาปลุกห้ามไม่กดเข้าใจบ่เดี๋ยวมันจะมีดังขึ้นมาอยู่เพราะว่าไอ้ตั้งนาฬิกาปลุกประมาณเจ็ดโมงนี่แหละ แต่ไอ้ตื่นก่อน มา โอเคครับตามมามั้งครับเดี๋ยวสิเอาเอาลงให้มันครับผม
อืมน่ะอยากกินอ่ะ ฉันชอบเธอมากๆฉันจะบอก เธอ จะบอก ชอบตัวเธอมากๆแค่อยากจะบอก น่าของรักซอไม่ยังชอบ เบิ่งวาวค่ะ
ใช่มาได้ไหม ตอนนี้จะดึง ตอนนี้ก็ดึงเชือกมาประมาณ เกือบร้อยห้าสิบเมตรแล้วครับตอนนี้ เหลืออยู่นี่ก็น่าจะประมาณ ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรครับคิดว่าประมาณสองร้อยเมตรครับตอนนี้ ไปบ้าเลย ถือกล่องนิ่งๆ ครับ เดี๋ยว ครับ ตอนนี้ก็ดึงลงมาได้ประมาณสัก ร้อยห้าสิบเมตรครับเหลือประมาณสองร้อยเมตรครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี่ปล่อยสูง ครับโอ้ย มามา ไปนะ ปวดมือครับ สุดยอดเลย เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ เอามือสดๆครับเพราะว่าชิน มาถ่ายเบ้าบัด เดี๋ยวครับถ่ายเบ้านะ ถือกล้องนิ่งๆนะ เยี่ยม
นั่นแล้วมันลึกบ่ขึ้น ฉันชอบตัวเธอมากๆอยากจะบอก
ถ่ายเบาเลยถ่ายเบา ยับไปอีกนะ ยับไปหมดเลย สองครั้ง
เขากำลังลงมาค่ะ แค่นี้ก็อยากจะบอก เห็นรัก
ครับนี่ก็เอาลงเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อกี้ พยายาม พยายามสิจับเข้าว่าวจุฬาครับเมื่อกี้นี้แต่ก็ขอโทษขออภัยนะครับเทียบบ่พอครับผม เทียบบ่พอครับ โอเคครับนี่ครับสภาพ ครับ นี่ครับสภาพงานวาวครับผมเดี๋ยวจะถ่ายมึงนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับเมื่อกี้ว่าสิจับเข้าวาวครับผมแต่เทียบบ่พอครับ <laughs> ครับ ว่าวจุฬามันกะ ขี้ดื้อเนี่ยจักหน่อยครับ แล้วแต่ตัวครับบางตัวก็จับง่ายบางตัวก็จับ ยากครับ บางตัวก็เคยจับได้บางบานี้พ่อมือนึงมาจับบ่ได้ก็มีครับแบบนี้ ครับโอเคครับบ่หลายคำ ครับ นี่ครับสภาพงานวาวตัวนี้นะครับ ขนาดร้อยห้าสิบเซนครับก่อน ขั้นสนูก็ร้อยห้าสิบ ครับ นี่ครับ พลาสติกศูนย์หัวกระสุนนะครับ หลั่นทั้งคืนนะครับผมนี่ครับจะถ่ายงานวาวให้มึงนะครับ ใบสิบสองมิล ครับ นี่ครับ ตัวนี้บ่ได้ใส่ประกับล้านนะครับประกับใหม่ครับเพราะว่าวาวมัน มันบ่ดีหัวครับผมจะตั้งฉากประมาณแบบว่า ให้วาวหนักหัวจักประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมเพราะเวลาขึ้นวาวมันจะได้นิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ปรับร่วมกับประมาณนี้นะครับตัววาว ครับ การมัด ครับ นี่ครับดังทั้งคืนครับผม ดังทั้งคืนเลย นี่ครับ ถ้าเข้าไปแบบนี้พี่น้องนี่นี่ ถ้าเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ แม่ร่อน แม่ร่อนแท้ตาเรือใบนะครับเบอร์สิบสองครับผม ผมรับรองเลยครับว่า กี่ห่อนี่เฮ็ด เฮ็ดสนูวาวนี่ ดังดีดีครับ แล้วก็ขาดขาดยากแข้งครับลั่นทั้งคืน ครับผมก็ได้คำแนะนำมาจากอาจารย์ อาจารย์ หลายๆท่านเนาะครับเนาะครับบ่แม่นหลายๆท่านครับได้คำแนะนำมาจากอาจารย์หลุดครับจากจังหวัดชัยภูมิมันส่งมาให้ผมเรียนครับในร่อนประมาณ <laughs> เป็นลังเลยครับ สั่งไปเจ็ดร้อยกว่าบาท ครับ นี่ครับ ไปสภาพงานวาวนะครับ จะถ่ายให้มึงครับ ตัวนี้ก็ติดเป็นสีสีเหลืองนะครับ ตัวนี้จะออกเป็นแนวสว่างสว่างหูสว่างตาเนี่ยครับ แนวเรื่องนี่จะอาจจะเห็นชัดครับ อาจจะเห็นเนี่ยครับ นี่ครับ การมัดครับ ปีกล่างตัวนี้นี่อยู่ที่สิบมิลนะครับ ปีกล่างอยู่ที่สิบมิลนะ ปีกบนอยู่ที่สิบสองเอ้ยสิบเอ็ดมิลครับผม ตัวนี้เรากลมครับ ให้ฮักนี่ฮักยากครับ เพราะว่า ไม้ตัวนี้นี่ค่อนข้างสิดีแห้ง เพราะว่า เป็นไม้ข้ามปีครับ ไม้ประมาณ แปดเดือนครับ ผมเอาผมเอามาเหลานะครับเนาะ พอดีไม้ชุดร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเส้น ผมเบิดแล้วครับ ผมก็เลยไป เอาไม้ชุดร้อย ร้อยเก้าสิบที่ ร้อยเก้าสิบและสองเมตรที่สามารถเฮ็ดว่าวตัวใหญ่ได้มาเหลาร้อยห้าสิบเส้นครับ จะได้ไม้เนื้อหนาครับ ไม้ช่วงกกๆมันเลยครับไม้ไผ่สีสุกครับผม ครับ เก็บไว้ดีๆน่าจะเล่นได้ประมาณสามปีขึ้นนะครับ เก็บไว้ดีๆนะครับ ถ้าคนเล่นเป็นนะครับเนาะคันบอกภาษาคนเล่นว่าว ครับ ลมแห้งไรเขาก็อย่าไปแลนนะครับ แบบว่าแห้งอีหลีอย่า กะอย่าไปดันครับ คันลมพอดีดังสนูดังออกมวนๆดังชัดเจนนี่ก็เล่นได้ครับ นี่บอกสู่กันฟังนะครับเนาะ ครับสภาพงาน โดยรวม กะประมาณนี้ครับผม ครับ โอ้ว้าวพี่น้องเพิ่นก็จัดอีกแล้วครับ ตัวหนึ่งผุนครับ ขึ้นแล้วครับตัวหนึ่ง ครับ เราสองห้องครับ อยู่บนร่มค่อนข้างดีมากเลยครับ นี่ครับ สภาพงานดู ครับ การมัดครับผม นี่ครับ สวัสดีครับคุณ ฉัตรพลครับผมสวัสดีครับคุณเพิ่มพูนครับ ครับ ครับ หญ้าก็เริ่มตายครับเมื่อกี้จักหน่อยครับพอดีมีฝนวัง สามมื้อก่อนครับตก ตกมาจุนเจือเนาะครับบ่ให้หญ้า ครับหญ้าก็เริ่มสิป่งขึ้นมาอีกแล้วครับเทื่อหนึ่ง โอเคครับ โอ้อากาศดีครับอุบลอากาศดี ลมค่อนข้างดีมากครับผม ครับ บักเกม ไปอยู่กับอ้ายได้บ่ครับ เป็นมือกล้องโอ้ ครับยินดีครับยินดีครับผมมาเลยครับผม โอเคครับสำหรับ สำหรับไผมาคลิปนี้เนาะครับเนาะถ้าเขามาแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนี้นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสัก หนึ่งกำลังใจครับ ให้ผมในการถ่ายทำคลิปนี้ และคลิปต่อๆไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะถูกอก จะโดนใจบ่เล็กและก็บ่น้อยนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็เป็น คันว่าเป็นทางอันนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีครับ ตรงกับวันตรุษจีนครับผมครับ ทั้งผมนี่ก็มีเชื้อจีนครับ ทั้งพ่อก็ เป็นคนจีนครับ นะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็อาจจะ เป็นมื้อดีของคนจีนนะครับเนาะ ครับโอเคครับบ่เว้าหลายคำครับ เจอกันมื้อหน้าครับ มื้อนี้สวัสดีครับ